เข้าครัวกับบูมมาทำทอดมันข้าวโพดเครื่องแกงเผ็ดกันค่ะ ข้าวโพดหรือพัทลุงก็เรียกว่าคงนะคะ บูมไปหักจากที่พ่อสามีปลูกไว้ค่ะ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ก็จะได้สดๆกันเลยค่ะจากต้น ได้แล้วเราก็มาปอกเปลือกข้างนอกออกนะคะ เม็ดตึงมากค่ะทุกคน แล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็มาคว้านเอาแต่เม็ดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปผสมเครื่องกันเลยค่ะ บูมใช้เครื่องแกงใต้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ปรุงรสน้ำตาลค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็คลุกให้เครื่องแกงเข้ากับเม็ดข้าวโพดนะคะ พอเครื่องแกงเข้ากับเม็ดข้าวโพดดีแล้ว เราก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปเลยค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งลูกค่ะ ให้เราใส่น้ำเย็นลงไปสักนิดนะคะ จะช่วยให้แป้งกับเม็ดข้าวโพดจับตัวกันดีค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียวเม็ดเขาจะแข็งสักนิดนะคะ ให้เราไปตำในครกก็ได้ค่ะ ตำให้เม็ดพอแตกนะคะ จะช่วยให้รสชาติของเครื่องแกง แล้วก็เครื่องปรุงเข้าไปในเม็ดข้าวโพดด้วยค่ะ วันนี้บูมใช้เตาถ่านนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนให้เราใส่ทอดมันลงไปเลยค่ะ ทำให้แบนๆนิดนึงนะคะ จะได้สุกทั่วถึงค่ะ ให้เราขยันพลิกมันนิดนึงนะคะ เพราะมันจะไหม้เร็วค่ะ พอแป้งเริ่มสุกเราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าข้างในสุกแล้วไหม ให้เราชิมแลก็ได้ค่ะ สุกแล้วบูมตักขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ลงถาที่สองนะคะ เวลาทอดบูมจะทำให้แบนๆนะคะ จะได้สุกทั่วถึงค่ะ ทอดมันของเราก็จะได้กรอบนอกนุ่มในด้วยค่ะ สุกแล้วน่ากินมากเลยค่ะ ได้ความหวานของข้าวโพด กับความหอมและก็ความเผ็ดร้อนของเครื่องแกง เข้ากันลงตัวมากเลยค่ะ เมนูนี้คอนเฟิร์มอร่อยจริงค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันแลนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะคะ